สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกๆคน ตอนนี้ลวนอยู่ในสวนสาธารณะแห่งหนึ่งนะจ๊ะ ตอนนี้ลวนมาเดินออกกำลังกายที่สวนสาธารณะแห่งนี้จ้า ลวนใช้เวลาระยะเวลาการเดินออกกำลังกายก็หนึ่งชั่วโมงเต็มๆจ้า ลวนเดินได้สองรอบจ้ะเพื่อนๆจ้า พอดีลวนเห็นดอกหญ้าสวยๆทางนู้นนะจ้า เป็นจุดหนึ่งของสวนสาธารณะแห่งนี้นะจ้า ลวนก็เลยจะพาเพื่อนๆมา รับชมต้นหญ้าสวยๆจ้ะเหมือนดอกข้าวสุกเลยจ้ะเพื่อนๆจ้าตามลวนมาเลยจ้า จ้าเพื่อนๆจ้านี่แหละจ้าดอกหญ้าสวยๆจ้า ดอกหญ้าสวยมากเลยจ้าเพื่อนๆจ้า จะเหมือนรวงข้าวสุกก็ว่าได้เลยนะจ้าเพื่อนๆจ๋านี่จ้ะ ลักษณะของดอกหญ้าสวยมากเลยจ้ะเพื่อนๆ ในสวนสาธารณะนี้นะจ๊ะ หญ้าหญ้าชนิดนี้นะจ๊ะจะมีเยอะมากเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า บริเวณนี้ก็ จะเป็นหลายหลายไร่เลยแหละจ้ะเพื่อนๆแต่ลวนก็ มา ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้รับชมเป็นบางจุดแค่นั้นนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นชนิดดอกไม้ อ่า ดอกหญ้าจ้ะพูดผิดดอกหญ้าอีกชนิดหนึ่งนะจ๊ะเพื่อนๆสวยมากเลยจ้าอันนี้จะอีกชนิดหนึ่งแล้วจ้ะเนาะ วันนี้ก็ ลมก็จะพัดหน่อยนะจ๊ะ ลมพัดก็มีแดด เป็น ระยะระยะเลยจ้ะเพื่อนๆจ้านี่จ้ะ เวลาลมพัดนี้มันก็จะทำให้ดอกไม้ ทำให้ดอกหญ้า ปลิวสวยงามมากเลยจ้ะเพื่อนๆทำให้ผู้ รับชมก็รู้สึก มีความสุขไปด้วยนะจ๊ะเพราะว่า ธรรมชาตินะจ๊ะเนาะ เพราะว่าสวนสาธารณะแห่งนี้ก็ ไม่ได้อยู่ในป่าในอะไรนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าก็เป็นแค่สวนสาธารณะ แห่งหนึ่งนะจ๊ะ มันก็แต่เขาก็ ปลูกไว้แล้วก็ เป็นสวนสาธารณะที่จัดว่าบริเวณกว้างแต่จ้ะเพื่อนๆจ๋าลวนก็ ใช้สวนสาธารณะแห่งนี้ เป็นการเดินออกกำลังกายประจำเลยจ้ะเพื่อนๆ แต่วันนี้ลวนก็พาเพื่อนๆมา ชมดอกหญ้าสวยๆนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า นี่จ้ะเพื่อนๆลมมันพัดมันก็ ทำให้ดอกไม้ดอกไม้ดอกหญ้า นี่สวยมากเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวลวนจะพาเพื่อนๆไป มาดูอีกหญ้าชนิดหนึ่งนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าโทษทีจ้ะลวนก็ไม่ได้ไปค้นคว้าว่า หญ้านี้มันเป็นชื่ออะไรนะจ๊ะเพื่อนๆ จ้ะนี่จ้ะนี่นี่ก็อีกดอกชนิดหนึ่งนะจ๊ะเนาะดอกหญ้าชนิดหนึ่งจ้ะ นี่เหมือนรวงข้าวเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ลักษณะจะเหมือนว่าข้าวรวงข้าวที่ สุกนะจ๊ะเพื่อนๆรวงข้าวที่สุกนะจ๊ะเนาะนี่จ้ะลมพัดวิว วิววิวสวยมากจ้ะ อืมรวนได้ยินเสียงเหมือนอะไรลองจิบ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  อาจจะมีจักจั่นหรือเปล่าจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ยินหรอกนะจ๊ะแต่รวนได้ยินจ้ะ <laughs> จ้ะแล้วก็แถมมีดอก หลงเหลือมาให้ได้ชมอีกจ้ะนี่ เป็นดอกสีชมพูนะจ๊ะเนาะสวยสวยงามอีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะอีกแบบหนึ่งนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า นี่จ้ะลวนก็ มาอยู่ใน จุดหนึ่งของสวนสาธารณะแห่งนี้ ที่ลวนใช้ เดินหรือวิ่งออกกำลังกายเป็นประจำจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ ลวนก็เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะจ๊ะ เอาไว้คลิปหน้าคลิปต่อไปลวนก็จะพาเพื่อนๆมาชมเป็นบางจุดอื่นๆของ อ่าสวนสาธารณะแห่งนี้อีกนะจ๊ะเพื่อนๆเพราะว่าลวนก็ชอบเดินออกกำลังกายเป็นประจำนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเพื่อสุขภาพของเราเองนะจ๊ะเพื่อนๆลวนว่า คลิปนี้ เดี๋ยวลวนก็คงจะหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆลวนขอจบไว้แค่นี้นะจ๊ะ ลวนก็ขอบพระคุณมากๆนะจ๊ะทุกๆคนที่มารับชมจ้า ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีความสุขนะจ๊ะขอบคุณมากๆนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย